อรุณสวัสดิ์จ้า โอ้โห มื้อนี้ฝนตกค่ะ ลุล่วงมาก พุ้นละน้ำเต็มจ้ะ น้ำทะลุทะลวงมาก ไปจ้ะ พาหมาเดินเล่นตอนเช้า มา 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 โอ้ย เต็มเลย ไปเร็ว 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 ไป หยุด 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 ไป อย่าตะกุยพ่อ น้ำเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง ลุล่วงพุ้น ถนนสิบ่ขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เต็มไปหมดเลยพี่น้อง บรรยากาศ ฟ้าครึ้มๆ หม่นๆ ฝนหม่นๆ วันหวยออก สวัสดีเช้าวันที่ 16 กันยายนนะฮะ พุ้นละน้ำลุน้ำลวงเลย โอ้ย เข่ายืดคัก ไปลูกไป อากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีมากๆ <coughs> นะครับ อากาศดีฟ้าครึ้ม เดี๋ยวไปดูป่ากล้วยสิ ชึบ อันนี้ก็ล่นลุล่วงค่ะ พาลูกๆ มาวิ่งเล่น ชัยภูมิค่ะ โอ้โห กล้วยจะตายไหมเนี่ย โกลเด้นน้อย โกลเด้นน้อยเนี่ย โกลเด้นน้อยเนี่ย เอาลงไปเล่นน้ำเนาะ ปาดเนี่ย มุนอุ้ยปุ้ย <laughs> เอานกหยังคือมาอยู่นี่ ไปอึให้เรียบร้อย ต้นยางนาข่อยสิตายบ่ล่ะพี่น้อง ลงไปแล้วพุ้น มื้อนี้ก็สิตกหมดมื้อแล้วพี่น้อง เบิ่งทรงก็ได้พุ้น ฟ้ามืดมาอึมครึม ตื่นนอนมามื้อนี้ตื่นสวยพี่น้อง ตื่น 6 โมงครึ่ง บรรยากาศท้องทุ่งนาเวลาฝนตกค่ะ ต้นยางตอนแรกปลูกไว้นึกว่าสิตาย มันบ่ตายเลยพี่น้อง ยังมีชีวิตหลงเหลือ พุ้นสวน โอ้ย เบิ่งฟ้ามืดแหล่คักพี่น้องเอ้ย พุ้น แหล่คัก ชัยภูมิบ้านฉันนะคะ หลังเขาค่ะ บรรยากาศหลังเขาตอนเช้ากับโกลเด้นน้อย ฝากกดติดตามเพจ เอ้ย กดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องพอดเอชาแนลเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มด้วยนะฮะ คลิปบ้านๆ แค่นี้แหละค่ะ เลี้ยงอยู่บ้านทุ่งนา เลี้ยงลูก หาหอยหาปลากินนะฮะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาอยู่บ้านสบายๆ ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ <coughs> สำหรับใครที่สนใจกล้วยไม้ต้นไหนผมลงในช่องก็โทรมาได้เลยนะครับ 0959418988 0934577611 นะ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม มีตลอดนะครับ นี่เลยดูลูกๆ ไปแล้วค่ะ ไปพร้อมภาพโกลเด้นน้อยเล่นน้ำนะครับ สวัสดีครับ